สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 10 2567 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะลงสูตรหวย 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ ไว้ให้ FC ได้พิจารณากันนะครับ ไปเลือกซื้อสลาก N3 นะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับ เข้ามาแล้ว 7 งวดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้แอดจะย้อนให้ชมแค่ 3 งวดนะครับ คลิปมันก็จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็มาดูงวดแรกนะครับ เริ่มงวด 407 041 2 ตัวล่าง 46 นะครับ ให้นำตัวเลขรางวัลทั้ง 8 ตัวนะครับ บวกกันเลยนะครับ4บวก0ได้4บวก7ได้11บวก0ได้11บวก4ได้15บวก1ได้16บวก4ได้20บวก6ได้26นะครับ ได้ผลลัพธ์26นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งเลข6นะครับ ให้นับเพิ่มแต้มไป7ครั้งนะครับ6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3นับลงมา7ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7เมื่อ7ครั้งแล้วก็บวกร้อยมาลัยนะครับ2บวก6ได้8 8บวก7ได้5 5บวก8ได้3 3บวก9ได้2 2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8นะครับ เมื่อได้8แล้วบวก2แต้มได้0แล้วบวกเพิ่ม1แต้มเป็น1จากนั้นให้ลบ3แต้มนะครับ เหลือ5นะครับ8ลบ3เหลือ5นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยนะครับ5801นะครับ จากนั้นมาดูตำแหน่งหลัก10นะครับ ตำแหน่งหลัก10จะใช้เลข3ตรงนี้นะครับตำแหน่งเลข3ตรงนี้ ดึง3ออกมานะครับ แล้วให้นับถอยหลังนะครับไป2ครั้ง3เป็น2เป็น1นะครับ ก็จะได้หลัก10 3ตัวนะครับ3 2 1 หลักหน่วย4ตัวนะครับ5801นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปออก095867 2ตัวล่าง28นะครับ แล้วก็จะได้เลข2ตรงนี้นะครับในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเลข8นะครับ ก็จะเข้า28ตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ ก็นำเลขรางวัลทั้ง8ตัวบวกกันนะครับ0บวก9ได้9 9บวก5ได้14 14บวก8ได้22 22บวก6ได้28 28บวก7ได้35 35บวก2ได้37 37บวก8ได้45นะครับ ได้ผลลัพธ์45จากนั้นใช้ตำแหน่งเลข5นับเพิ่มแต้มไป7ครั้ง5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2และให้บวกร้อยมาลัยนะครับ4บวก5ได้9 9บวก6ได้5 5บวก7ได้2 2บวก8ได้0 0บวก9ได้9 9บวก0ได้9 9บวก1ได้0 0บวก2ได้2เมื่อได้2แล้วบวก2แต้มได้4เมื่อได้4บวก1แต้มได้5และ2ให้นับถอยหลังไป3ครั้ง ก็จะเป็น9นะครับ2 1 0 9นะครับ จากนั้นตำแหน่งตรงนี้นะครับเลข9ตรงนี้ดึง9ออกมา นับถอยหลังไป2ครั้ง9เป็น8เป็น7และผลรางวัลงวดถัดไปออก1 9 9 6 0 6 2ตัวล่าง9 4เราก็จะได้9ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลข4ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า9 4ตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ1บวก9ได้10บวก9ได้19บวก6ได้25บวก0ได้25บวก6ได้31บวก9ได้40บวก4ได้44ได้ผลลัพธ์44นะครับ จากนั้นตำแหน่งหลักหน่วยเลข4นะครับให้นับเพิ่มแต้มไป7ครั้ง4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1บวกร้อยมาลัย4บวก4ได้8 8บวก5ได้3 3บวก6ได้9 9บวก7ได้6 6บวก8ได้4 4บวก9ได้3 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4นะครับ บวก2แต้มได้6 6บวก1แต้มได้7และ4ให้ลดไป3แต้มนะครับเหลือ1แต่ใช้ตำแหน่งตรงนี้นะครับเลข3ตรงนี้นะครับดึง3ออกมา ให้ลดแต้มไป2ครั้ง2 1นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปออก608 662 2ตัวล่าง37นะครับ จะได้เลข3ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข7ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า37ตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ6บวก0ได้6บวก8ได้14บวก6ได้20บวก6ได้26บวก2ได้28บวก3ได้31บวก7ได้38นะครับ ได้ผลลัพธ์38จากนั้นใช้ตำแหน่งหลักหน่วย เลข8นับเพิ่มแต้มไป7ครั้ง8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลาย3บวก8ได้1 1บวก9ได้0 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้0 0บวก5ได้5นะครับ เมื่อได้5แล้วบวก2แต้มได้7 7บวก1แต้มได้8 5ให้ลบ3แต้มนะครับเหลือ2แล้วก็ใช้ตำแหน่งตรงเลข6นี้นะครับดึง6ออกมา นับถอยหลังเป็น5เป็น4ก็จะได้หลัก10 3ตัวนะครับ หลักหน่วย4ตัว จับคู่ชุดเด่นก็จะได้12ชุดนะครับ ประจำงวดวันที่1นะครับ เดือน10 2567นะครับ และแอดก็จะนำสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตร2ตัวล่างตรงนะครับก็เข้ามาแล้ว7งวดเหมือนกันงวดนี้จะเป็นงวดที่8ก็นำมาเทียบชนนะครับ หลักหน่วยมี705นะครับ ก็จะชนที่5และ7นะครับ หลัก10 0 2 4 6 7ก็จะชนที่4และ6นะครับ ก็จะได้45ตรงนี้นะครับ แล้วก็47แล้วก็65 67นะครับ ก็จะเน้นให้4ชุดนี้นะครับ และเน้นสุดๆชุดจอนะครับ47นะครับ47แล้วก็67นะครับ ตรงๆนะครับ หรืออาจจะกลับตัวด้วยกันนะครับกันพลาดนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สูตรนี้แอดเน้นให้เลข5นะครับ แอดอาจจะเน้นผิดนะครับ หรือว่าจะมา45 65นะครับ เพราะว่าสูตรนี้ แอดทำเน้นได้เลข7นะครับ ก็เด่น7กับ5ก็จะเป็น4ชุดนี้นะครับ4ชุดตรงๆนะครับชอบชุดไหนก็จัดชุดนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่าแอดก็ไม่ทราบนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ FC ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่จงโชคดีนะครับในวันที่1เดือน10 2567นะครับสวัสดีครับ